จดหมายเหตุกรุงศรี คลายร้อนที่น้ำตกเมืองกาญมาหลายต่อหลายแห่งแล้ว วันนี้เราไปเที่ยวชมความมหัศจรรย์ในถ้ำของกาญจนบุรีกันบ้างครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอลังการคือถ้ำธารลอด ในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์ครับ เริ่มเดินพอเหงื่อซึมก็จะถึงถ้ำธารลอดน้อย ที่มีโถงถ้ำและทางเดินเลียบลำธารครับ ก่อนเดินต่อไปที่น้ำตกไตรตรึงไปสุดทางที่ถ้ำธารลอดใหญ่ครับ ใช้เวลาไปกลับราวๆ 3-5 ชั่วโมงครับ ส่วนถ้ำละว้าในอุทยานแห่งชาติไทรโยค มีโถงขนาดใหญ่ที่สันนิษฐานว่าเคยมีมนุษย์โบราณอาศัยอยู่ และถ้ำนกนางแอ่นในอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ที่งดงามแวววาวด้วยผลึกแคลไซต์ครับ ออกจากถ้ำไปต่อกันที่อำเภอสังขละบุรีในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย